สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ Driving Place Channel ครับ รวมถึง Autoplace Thailand ครับ คลิปนี้ครับผมมีโอกาสทดลองขับผลิตภัณฑ์ล่าสุดครับ ของ Honda Automobile ประเทศไทยครับ Honda Civic e:HEV ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยครับ วันนี้ครับเราบินลัดฟ้ามาที่เชียงรายครับ มาร่วมทดลองขับรถยนต์รุ่นนี้กันครับ ซึ่งวันนี้ครับผมมากับพี่หนุ่มนาทัศน์ครับ แห่งเว็บไซต์ Motor t a v i a นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนครับจะร่วมทดลองขับรถคันนี้ครับ ภายใต้เส้นทางจากตัวเมืองเชียงรายครับ มุ่งหน้าสู่เชียงแสนครับ เราจะ ผลัดกันขับสลับกันนั่งนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สึกในการขับขี่ ตลอดทั้งวันนี้ครับ สำหรับ Honda Civic e:HEV ครับ ในรุ่น RS ครับ ถือว่า Honda มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงครับ ต่อยอดมาจากรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo ครับ โดยปรับเปลี่ยนมาเป็นขุมพลังไฮบริด ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับ พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ครับให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ แรงม้าครับ พร้อมกับแรงบิดมหาศาลเลยครับ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ทำงานตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองพัน รอบต่อนาที ซึ่ง ชุด ระบบไฮบริด e:HEV เนี่ย ถือว่า มีการพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Accord เมื่อมาอยู่ใน Civic ซึ่งมีขนาดตัวถังเล็กกว่าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะให้กำลัง ค่อนข้างจัดจ้านหนักแน่นกว่านะครับ แล้วก็มีอัตราเร่งที่ดี ทำให้เราขับสนุกสนานมากขึ้นตามคอนเซปต์การพัฒนาของรถยนต์รุ่นนี้ โดยพื้นฐานครับของ Honda Civic e:HEV ครับ ในส่วนของขุมพลัง Full Hybrid ครับ e:HEV เนี่ยครับ จะทำงานด้วยชุดมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวครับ มอเตอร์ตัวแรกครับทำหน้าที่สร้างกระแสไฟครับ มอเตอร์ generator ครับ และอีกหนึ่งตัวครับจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนครับ หรือมอเตอร์ drive ครับ โดยประสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซินครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งเป็นแบบหัวฉีดตรงครับ Direct Injection ครับ เรียกว่า ทั้งสองแหล่งพลังงานเนี่ยครับทำงานผสมผสานกัน อย่างอัตโนมัติครับ ทั้งในจังหวะที่ขับเคลื่อนรวมถึงจังหวะที่ชาร์จไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ ซึ่ง Honda ครับ เคลม ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เร้าใจเลยครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วินาที แล้วก็ ในทางกลับกันครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ทำได้อย่าง ดีงาม ถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ชุดนี้ครับจะส่งกำลังผ่านชุดเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้าครับหรือ อี ซี วี ที ส่วน แหล่งสะสมพลังงานครับที่ใช้ขับเคลื่อน ด้วยไฟฟ้าครับจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งพัฒนาให้มีน้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัดสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้น อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อรถยนต์เป็นไฮบริดเนี่ย แบตเตอรี่วางอยู่ด้านหลัง ด้านใต้ของเบาะนั่งเนี่ย มันจะเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็จะทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำลง ก็จะได้ในเรื่องของ handling การขับขี่ด้วย โอเคครับ สลับปรับเปลี่ยนกันขับครับ ตอนนี้ผมขยับมาเป็นผู้ขับแล้วพี่หนุ่มนาทัศน์แห่งเว็บไซต์ Motor t w e มาทดลองนั่งบ้าง
ครับ
นะครับ อ่ะว่ากันด้วยสมรรถนะการขับขี่ ของ Honda Civic e:HEV คันนี้ครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดครับ RS ในเรื่องของสมรรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กำลังของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ทำหน้าที่ทั้ง ขับเคลื่อนล้อหน้ารวมถึง ชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ย ถือว่าผสมผสานการทำงานกับ มอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม แรงม้าได้ค่อนข้างดีเลยครับ เครื่องยนต์เนี่ยมีอัตราเร่งที่ ค่อนข้างฉับไวทันใจนะครับ
ใช่ครับ torque ดีครับแรงบิดดี
คือ ผมเห็น เช่นเดียวกับพี่หนุ่มครับในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยตั้งแต่ออกตัวเนี่ย เร่งได้ ปูดป๊าดทันใจเลยล่ะครับเรียกว่าจี๊ดจ๊าดเลยครับ ศูนย์ถึงร้อยนี่ จากจังหวะออกตัวเนี่ยมีต่ำกว่าสิบวิแน่ๆแหละ นะครับแล้วการเร่งของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะ smooth นะพี่
ใช่ครับ
มีความต่อเนื่องทั้ง เรื่องของชุดส่งกำลังเองครับมีความราบเรียบ แล้วรอยต่อระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ย จังหวะดับจังหวะติดต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ smooth ไร้รอยต่อด้วย ผ่านช่วงความเร็วลอยตัวครับ ช่วงแรกๆเห็นพี่หนุ่มกด จากร้อยสิบ กด คันเร่ง แป๊บเดียวครับ แตะเข้าไปร้อยแปดสิบแล้วเป็นการลองความเร็วสูงสุดคร่าวๆ
อืม ครับ นิดเดียวครับนิดเดียว
ถือว่า ความเร็วเนี่ย
ขึ้นเร็วมาก
มันตอบสนองได้อย่างทันใจเลยล่ะ
จริงๆช่วงออกตัวอย่างนี้เหลือเฟือเลย
ออกตัว โอ้โห
อันนี้เราอยู่
เสียงเครื่องยนต์จังหวะที่เรากดก็ไม่ไม่ดังมากนะรุ่นนี้
ฮะ อันนี้เราอยู่ในโหมด normal เลยนะฮะเนี่ย
ครับ
ขับได้ทันใจแล้ว
ใน Civic คันนี้ครับ e:HEV ครับก็จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกสามโหมดหลักๆนะครับสามารถเลือกได้นะครับที่ Drive Mode ครับอยู่ด้านหลังคันเกียร์ มี Normal Mode ที่ตอนนี้ผมใช้อยู่แล้วก็มี Eco Mode เน้นความคุ้มค่าในการใช้งานแล้วก็เป็นโหมด Sport ที่เพิ่มความเร้าใจครับเขาเพิ่มลูกเล่นต่างๆนานา ไว้ เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่เดี๋ยวลองโหมดสปอร์ต อ่าเข้าสู่โหมดสปอร์ต ตัวจอ ที เอฟ ที ครับที่เป็นแผงหน้าปัดเนี่ย จะเปลี่ยนสีสันครับ ออก สีแดงครับ เพิ่มความเร้าใจ
อืมตึงเลยรู้สึกว่าคันเร่งมันไวขึ้น
โหมดสปอร์ตคันเร่งตึงนะพี่เนาะ
นิดเดียวอะ
คันเร่งตื้นเวลาเรากดเนี่ยมาเลย มันมันจะต่างจากตัว normal แล้วก็ eco ค่อนข้างชัดเจนกัน เนี่ยตึงเลยครับโหมดสปอร์ต
เร็วมากทันใจขึ้นอีกเยอะเลย แตกต่างเยอะครับ
ครับ เรียกว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ไฮบริด รุ่นนี้ครับ น่าจะเป็นการสร้างความแตกต่างนะในเรื่องของ แง่มุมของการทำตลาดครับ ที่รถยนต์ไฮบริดเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการใช้งานสบายๆเน้นความประหยัดเนี่ย Honda ได้ใส่ Feeling การขับขี่ในแบบสปอร์ต เข้าไปครับ เพื่อให้เป็นทางเลือก
ใช่
ของในกลุ่มรถยนต์ของซีดาน C segment นะครับ เรียกว่า รุ่นนี้ถือว่าครบเครื่องเลย ให้ทั้งความแรง แล้วก็ความประหยัดน้ำมันผสมผสานกัน เดี๋ยวนี้ไฮบริดไม่ได้เน้นขับสบายๆ เน้นประหยัดอย่างเดียวละ
ขับสนุกก็ได้
ใน Civic เน้นความสนุกสนาน
แล้วก็ยังประหยัดด้วย
กลุ่มเป้าหมายของ Civic ก็ยังชัดเจนนะครับ เป็น วัยรุ่นคนหนุ่มสาววัยทำงาน ก็น่าจะถูกอกถูกใจ ในเรื่องของ Handling การขับขี่ โดยพื้นฐาน ก็จะเหมือนกับตัว Civic หนึ่งจุดห้า Turbo แต่ด้วยน้ำหนักของเครื่องยนต์ รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลัง อยู่ใต้เบาะนั่งเนี่ย มันก็จะต้องมีการ ปรับเซตปรับจูนช่วงล่างใหม่ นะครับ เพื่อให้สอดรับกับ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการปรับเปลี่ยนเท่าที่ทดลองขับเนี่ย เขาต้องบอกว่าเขา set up มาได้ค่อนข้างลงตัว ในเมือง ให้ความนุ่มนะครับ นั่งสบายไหมครับพี่
นุ่มครับ
ค่อนข้างนั่งสบายเนาะนุ่มนวล
ใช่
แล้วก็ช่วงที่เราใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ความเร็วปกติ เก้าสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย สบายๆเลยครับ นุ่มหนึบทรงตัวได้ดี
นั่งเนียนเลยนั่งสบายเลย
เนียนๆ ชอบนะช่วงล่างเสร็จประมาณนี้
ชอบครับ
แต่เขาจะเบาหน่อยก็ นิดนึง จังหวะที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ย ท้ายมันจะไวนิดนึง จะเบานิดนึง ช่วงความเร็วสูงนะครับ
อ่ะ กับอยากได้พวงมาลัยมันหนักอีกนิดนึงอะ
เพราะ อ่าโอเค พวงมาลัยไฟฟ้าโอเค
ส่วนตัวผมนะอืม
ช่วงความเร็วสูงครับ
อ่ะใช่ครับความเร็วต่ำก็โอเคเบาสบายมือดี
ความแม่นยำอะพี่ โอเคไหมเรื่องความแม่นยำ
ความแม่นยำก็อยู่ในระดับดีนะผมว่า
แต่อยากให้มันตึง
นิดหนึ่งครับ
ๆ ตึงๆหน่อย ช่วงที่เราใช้ความเร็วสูง
ครับ
พอรถมันค่อนข้างแรงเลยล่ะ
ใช่ใช่รถมันแรงอยากให้มันพวงมาลัยมันหนืดอีกหน่อยช่วงความเร็วสูง
แนะนำว่าขับก็ยั้งๆกันบ้างครับ ต้องบอกว่าคันนี้แรงจริง
รถมันแรงจริง
นอกจากโหมดการขับขี่ครับ ทั้งสามโหมด ถ้าเราใช้งาน เน้น feeling การขับขี่แบบสปอร์ตเนี่ย หลังพวงมาลัยเขาก็จะมี ตัวบวกลบครับ คล้ายๆ Paddle Shift ครับ แต่เขาใช้หน่วงความเร็ว เพื่อลดความเร็วครับเนี่ยจังหวะที่เราเข้าโค้งเนี่ยเรากดลบเนี่ยความเร็วจะหน่วงเลยแล้วจังหวะที่หน่วงเนี่ยมันจะ regen กลับเข้าไปที่แบตด้วยในส่วนของมอเตอร์ที่ใช้ชาร์จนะครับ โอ้เข้าโค้ง ช่วงล่างนี่ โอเคเลยครับเข้าด้วยความเร็วที่เหมาะสมเนี่ย ไปได้ดีเลยครับ
ดูล้อมันใหญ่จริง
ล้อสิบแปดใหญ่
หน้ากว้างเลยสวยเลย
ในส่วนของออปชั่นภายในห้องโดยสาร ในรุ่น RS e:HEV ครับ ก็ยังคงพื้นฐานเดียวกับตัว หนึ่งจุดห้า RS เดิม ซึ่งเป็นเทอร์โบเนี่ย เขายังใช้พื้นฐานเดียวกัน แต่เขาก็จะมีการอัปเกรดออปชั่นเพิ่มเติมเข้ามาครับ ที่เห็นชัดเจนก็อย่างที่บอกครับหน้าจอแผงหน้าปัดครับเป็น ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดสอง นิ้ว นะครับ ซึ่ง มีกราฟิกลูกเล่นแสดงสีสันเต็มระบบเลยแล้วก็แสดงสถานะการทำงานต่างๆของระบบไฮบริด ให้ผู้ขับได้รับรู้อย่างชัดเจนครับไม่ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์จังหวะการชาร์จไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ รวมถึงจังหวะที่เรากดหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์และมอเตอร์ จะทำงานส่งกำลังพร้อมกัน โอ้โหแล้วในโหมดสปอร์ตครับที่ขับอยู่เนี่ย เขาจะเพิ่มความเร้าใจด้วยพี่ด้วยเสียงสังเคราะห์ เสียงมันบึ้มๆเลยนะครับ
ลองดูลองฟังดู
ดูเร้านะครับ โอ้โห มีเสียงสังเคราะห์ด้วยในโหมดสปอร์ต เพิ่มความเร้าใจคล้ายๆเสียงท่อรถซิ่ง นะครับ
เสียงก็
ตรงนี้
เสียงก็ตามน้ำหนักเท้าเราเลย
เสียงตรงนี้ดีนะ มีส่วนช่วยกลบเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะ <laughs> เป็นข้อดีอย่างด้วย อ่ะออปชันอื่นๆในรุ่น RS ก็ยังคงตกแต่งด้วยหนังสีดำเดินด้ายแดงรอบคัน แล้วก็เขาจะอัปเกรดออปชันเพิ่มเติมเข้ามาครับในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังตอนนี้มีมาให้แล้ว พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่อง และรุ่น RS พิเศษใส่ไข่ครับ เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ เฉพาะรุ่น e:HEV RS นะ ส่วน อี แอล Plus เครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกันเนี่ยไม่มี พับไม่ได้ แล้วในส่วนของความอเนกประสงค์ในการใช้งาน เขาจะ confirm เลยครับแม้ว่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านใต้เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บของด้านหลัง ยังกว้างขวางใหญ่โตเท่าเดิมนะครับ
อืมดีเลยครับ
ไม่ได้ทำให้มันคับแคบลงไปครับจากแบตเตอรี่ที่เพิ่มเติมเข้ามา ออปชันเบื้องต้นภายในก็จะประมาณนี้ก็จะใกล้เคียงกับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo ซึ่งยกเลิกการทำตลาดไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญครับในเรื่องของสมรรถนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ Full Hybrid ใน Civic e:HEV คันนี้ครับก็ยังคงความปลอดภัยครับด้วย เทคโนโลยีความปลอดภัยครับ Honda Sensing ครับ ที่ จัดเต็มมาทุกเกรดเลย เรียกว่าเป็นตัวช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ หลักๆที่เราใช้กันประจำครับก็จะมีระบบช่วยเตือนครับเวลารถเคลื่อนที่เวลาออกตัวเนี่ยครับ ถ้าเราเผลอเนี่ยก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนครับว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่แล้ว ให้เราเคลื่อนที่ตามได้ รถคันหลังจะได้ไม่ติด จะได้ไม่บีบแตรไล่ แล้วก็จะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งรุ่นนี้ครับอัปเกรดถึงศูนย์กิโลเมตรและ Stop and Go แล้ว แล้วก็มีตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมรถต่างๆครับไม่ให้ออกจากช่องทางจราจร แล้วก็จะมี ระบบเตือนการชนด้วย หลักๆก็มีค่อนข้างครบเลยสำหรับ Honda Sensing แต่ ระบบความปลอดภัยที่อยากให้เพิ่มเติมเข้ามาก็ยังไม่มีอีกเช่นเคยครับใน Civic รุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Blind Spot ครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาก็ยังไม่มีอยู่แต่ Honda ยังคงยึดมั่นใน Honda Lane Watch ที่เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายหรือกดปุ่มที่ก้านไฟเลี้ยวด้าน ขวาเนี่ย มันจะมีกล้องแสดงมุมอับ Honda Lane Watch ครับอยู่ที่หน้าจอบนคอนโซลกลาง ตรงนี้เขาก็ยังยึดมั่นอยู่แต่ยังไม่ให้ Blind Spot และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพิ่มเติมครับใน Civic คันนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้อง มองภาพรอบคัน ซึ่งรถยนต์หลายๆรุ่นครับในยุคนี้ครับก็ติดตั้งมาให้แล้วครับ เพื่อเสริมความปลอดภัยในการขับขี่เวลาเราขับขี่ในเมือง พื้นที่แคบๆเข้าซอยรวมถึงช่วงรถติดเนี่ย อันนี้ก็ค่อนข้างจำเป็น แต่ Civic ก็ยังคงให้กล้องมองภาพมองหลัง เหมือนเช่นเดิม จะทำงานอัตโนมัติเวลาเราถอยหลังแล้วก็ปรับระดับได้สามระดับ เท่านั้นเอง
ซาสิ้นเปลืองเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เมื่อกี้ลองเซตใหม่ดู
อัตราสิ้นเปลืองครับสรุปกันนิดนึง นะครับในช่วงที่พี่หนุ่มขับด้วยความเร็ว นะครับต่อเนื่องเลยครับ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ บางช่วงแตะไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่าที่ดูช่วงแรกเนี่ยได้ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ส่วนช่วงที่ผมขับเนี่ย แบบสายชิลละผมใช้ Eco Mode นะครับขับด้วยความเร็วคงที่ตามกฎหมายกำหนดนะผมไม่ค่อยชอบขับเร็วๆซิ่งๆอ่ะ
นั่นแหละ
ผมขับประมาณเก้าสิบไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ย สวยสดงดงามเลยครับอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตร ครับ
ฮอนด้าเขาเคลมเท่าไหร่ฮะ
เคลมมาจากโรงงานอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรครับ
โอ้นี่ได้เยอะกว่าตัวเลขโรงงานอีก
ถ้าเราขับขี่ใช้งานจริงเรื่อยๆเนี่ยตัวเลขยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆ
อืม
ก็ต้องบอกว่า Honda Civic e:HEV คันนี้ครับ เขา จัดมาแบบครบเครื่องจริงครับทั้งเรื่องความแรงความสนุกสนานในการขับขี่ รวมถึงความคุ้มค่าในการใช้งานครับกับการเป็นรถยนต์ไฮบริด แท้ๆครับ ที่เน้นการขับขี่ที่คุ้มค่า แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เป็นคนที่ขับช้าครับไม่ค่อยชอบขับเร็วเกรงใจผู้นั่งเขาจะเวียนหัวครับ
ครับ แป๊บเดียวร้อยสี่สิบแล้วครับ อัตราเร่งดีจริงๆนะ
smooth มากจริง
อืม คือถ้าขับเร็วก็กินน้ำมันก็ปกตินะถ้าขับช้าก็ประหยัดใช้ได้เลยครับ ได้หมดแล้วแต่เราแล้วแต่เราขับเลย
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เล่ากันต่อเลย ภายในไปแล้ว ในเรื่องของภายนอกการดีไซน์ภายนอกเนี่ย เล่าให้จบๆเลย ในตัว Civic e:HEV ครับในรุ่น อาร์ เอส ซึ่ง เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วใน line-up ของ Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ครับ ภายนอกเนี่ยโดยพื้นฐานนะครับภาพรวมการตกแต่ง part ต่างๆเนี่ย ก็จะตกแต่งด้วย ลูกเล่นครับ ของดำต่างๆครับมันจะเป็นสเกิร์ต กระจกมองข้างสปอยเลอร์หลังเนี่ยเป็นสีดำเช่นเดียวกับ หนึ่งจุดห้า S Turbo แต่ในรุ่นนี้ครับเขาจะเพิ่มเติมเข้ามาครับในเรื่องของการตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า รวมถึง แถบโครเมียมบริเวณขอบประตูครับที่เพิ่มเติมเข้ามา และที่สำคัญครับ ล้อแม็กครับ
อืม
จาก สิบเจ็ด นิ้ว ขยับขยายมาเป็น สิบแปด นิ้วแล้ว เป็นลายทูโทนสีดำ เพิ่มความสปอร์ตดุดันเข้าไปด้วย
ยางใหญ่เริ่มเลย
ยางไซส์เท่าไหร่ครับพี่
สองสามห้าสี่สิบ สิบแปดครับ
โอ้โห
เต็มซุ้มเลย
คือ ถ้าซื้อไปใช้งานเนี่ย แทบไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วครับ ขับเดิมๆเนี่ย หล่อมาจากโรงงานเลย
ใช่
ส่วน อี แอล Plus ก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วเช่นเดิม ก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ในส่วนของการทำตลาดครับ Honda Civic e:HEV RS ครับ จะมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ก็เรียกว่าราคาเนี่ย ขยับเพิ่มเติมจากรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo RS อยู่ที่ หกหมื่น บาท ผมต้องบอกว่าราคานี้ครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ เพราะว่าจะได้เครื่องยนต์ ที่เป็น full hybrid แท้ๆครับ ได้กำลังที่มากกว่าตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ด้วย และที่สำคัญให้ความคุ้มค่าในการใช้งานมากกว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เรียกว่าครั้งนี้ครับ Honda ค่อนข้างมีความมั่นใจครับ ในเรื่องของ การทำตลาด รถยนต์ไฮบริดครับ กับซีดานในกลุ่ม C segment ครับ อย่าง Civic คันนี้ครับ ซึ่งเขาตั้งเป้ายอดขายต่อปี ไว้ถึง แปดพัน คันนะ
ใช่ครับแปดพันครับ
โอเค ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งในเรื่องของ ภาพรวมของรถยนต์รุ่นนี้ครับ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ ในหลายๆแง่มุมครับ คลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มนาทัศน์นะครับแห่งเว็บไซต์มอเตอร์ทาเวียครับที่มาร่วมพูดคุย
ครับยินดีครับ ครับ
ร่วม ถ่ายคลิป
ยินดีครับ
เป็นเพื่อนกันครับ
ขอบคุณที่ให้ออกกล้องครับ
ทำให้ผมไม่เหงาครับ ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ครับยินดีครับ
ครับ ครับ สุดท้ายครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่รับชมจนจบคลิปครับ ฝากกดติดตาม Driving Page Channel รวมถึง Autoplace Thailand นะครับ รวมถึงเข้าไปดูคลิปของพี่หนุ่มด้วยครับ ใน YouTube Motor t a v i a ครับ
ครับขอบคุณครับ
เว็บไซต์ด้วยครับ เข้าไปคลิกอ่านกันได้ครับ ข้อมูลหนาแน่น ดูกันแบบชัดเจนครับ ไม่เวิร์นเวอร์ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ
ครับสวัสดีครับ